เอาละครับกลับมาลุยกันต่อครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ทางช่องนาว ยี่สิบหก ในคู่ที่ สาม ของรายการรุ่นพิกัด หกสิบ กิโลกรัมเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากสปปลาวครับนักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากประเทศลาวครับในวัย สิบเก้า ปีสังกัดค่ายมวย เอ็ม ไฟ ยิมครับกับสถิติการชกชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งชนะ สามสิบหก ครั้งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินแสงสุรี เอ็ม ไฟ ยิม Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the blue corner, representing Laos. nineteen years of age, he training at M five Gym. Let's hear it for แสงสุรี เอ็ม ไฟ Gym. และนักชกในมุมแดงครับมาจากจังหวัดลำพูนกับวัย สิบแปด ปีครับสังกัดค่ายมวยจิตเมืองนนท์มากับสถิติการชกครับชกมาแล้ว สี่สิบ ครั้งชนะ สามสิบ ครั้งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมแดงขุนศึก จิตเมืองนนท์ Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the red corner, representing Lamphun in Thailand. eighteen years of age, he training at Jit Muang Non. Ladies and gentlemen, let's hear it for ขุนศึกจิตเมืองนนท์
มวยไทยไฟเตอร์ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ สิงหาคมครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการนะครับขุนศึกจิตเมืองนนท์หลานชายของจ่า ไม่ใช่จ่าแล้วสิครับดาบปอง หรือว่าร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกสมปองวงสุทินครับ <laughs> เป็นเลขาธิการของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬามวยแล้วครับ
โอ้โหครับ
วันนี้ขึ้นมาเจอกับแสงสุรีเอ็มไฟยิมนักชกจากสปปลาว
ถ้าใครเป็นแฟนคลับของดาบปองหรือว่าเอ่อ
เออ
ผู้กองปองนะบอกว่า
ผู้กองปอง
ของดีเมืองสุพรรณครับฉายาแก
<laughs> ใช่ใช่ ไม่ใช่สาลี่นะครับ
ครับผม
ของดีเมืองสุพรรณครับ
ครับผมก็
นี่เป็นหลานชายแท้ๆนะครับ
ครับผมก็วันนี้ครับฝ่ายน้ำเงินครับแสงสุรีเอ็มไฟยิมนักชกวัยสิบแปดปีจากสปปลาวครับ
นี่
เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เอ็มไฟยิม
แสงสุรีไม่ใช่
ไม่ใช่แสงสุรีรุ่งโรจน์ครับ
<laughs> ไม่ใช่ นนนักร้องครับนี่นักมวย
ครับผม แสงสุรีเอ็มไฟยิมครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เอ็มไฟยิมครับที่นครหลวงเวียงจันทร์
โอ้โห
ก็เคยมาชกที่แม็กมวยไทยครั้งหนึ่งครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือถึงเข้าขั้นครับต้องตามมาชกอีกทีนึงครับ เรียกว่าประกบกับใครก็ได้ครับในพิกัดนี้ วันนี้เจอกับทางด้านนักชกฝ่ายแดงครับขุนศึกจิตเมืองนนท์มีชื่อจริงว่านายจักรพันธ์อุปนันท์จากเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนครับปีนี้อายุสิบแปดปี เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับโดยมีดาวเงินจักรพลหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นเทรนเนอร์มีเจเอเมืองนนท์เป็นผู้จัดการแล้วก็มีคุณสมจิตว่านแก้วครับเป็นเจ้าของค่าย
อ่า คุณสมจิตเวชแก้วนะเจ้าของศึกจิตเมืองนนท์แล้วครับส่วนเจเอนั้นเป็นโปรโมเตอร์ผู้ช่วยครับ เจเอนั้น ต้องขอแสดงความเสียใจที่พี่อ้วนเมืองนนท์นะครับ
ครับผม
ที่เสียชีวิตไปแต่เจเอก็ ยังยืนหยัดอยู่วงการมวยครับยังเป็นโปรโมเตอร์ผู้ช่วยแล้วก็ยังดูแลนักมวยในค่ายจิตเมืองนนท์อยู่ครับเอาละครับวันนี้
ก็
มาดูขุนศึกครับของดีเมืองสุพรรณเจอหมัดซ้ายสวนเลยครับอ่า
รูปร่างลอยกว่าเล็กน้อยครับเดินเข้าไปจับในปล้ำตีแม่ไปโดนทางด้านแสงสุรีโหนจับบนแล้วก็เด้งตีสวนคืนมาเหมือนกัน
แสงสุรีวางซ้ายพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแล้วแสงสุรีเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายพยายามจะหมุนเหลี่ยมครับขุนศึกกดลงมา แต่งตัวนานไม่มีไม่เป็นผลดีเลยครับขุนศึก ของดีเมืองสุพรรณเจอกับของดีจากสปป.ลาว
ต้องดูครับแม่แข้งซ้ายทำงานครับแสงสุรี มาแล้วขุนศึกโดนเข้าไปนี่ไม่มีอาวุธนำนี่โดนสวนโดนบวกได้นะครับ
โอ้โหแล้วจังหวะเสียบเข่าซ้ายของแสงสุรีดูครับทำได้ดีครับแล้วเด้งด้วยเข่าขวาขุนศึกพยายามจะ หาเหลี่ยมอยู่ครับ
เป็นจังหวะเดินเข้าหาของขุนศึกครับ
อืม
แล้วว่าตีด้วยพละกำลังครับส่วนทางด้านแสงสุรีนี่สู้ด้วยเหลี่ยมครับ
มาแล้วครับเข่าซ้ายของแสงสุรีเจอเข่าซ้ายของขุนศึกขุนศึกพยายามจะขวางหน้าแล้วตี ดูครับจังหวะขวางหน้าของขุนศึกขวางได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ
ขยับเดินเบียดเดินจี้เข้าหาแสงสุรีก็ปักหลักรอพยายามสวนพยายามบวกเหมือนกัน
โอ้โหเอาละครับเริ่มทำเกมของตัวเองได้บ้างแล้วขุนศึกล็อกในได้หมุนเหลี่ยมก็กระชากลากมาเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้โหดูครับแกกดไว้ พยายามจะเพ้นเข็นตีเอาเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับขุนศึก
ใช้ลูกหนักใช้ลูกแข็งแกร่งเข้ามาช่วยครับด้านขุนศึกจิตเมืองนนท์ส่วนทางด้านแสงสุรีนั้นแหม่ใช้หลักเหลี่ยมใช้ ไอ คิว เข้าช่วย
โอ้หลักเหลี่ยมฝีมือมวยของแสงสุรีนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับโดยเฉพาะจังหวะวางแข้งซ้ายนี่ครับมาอีกแล้วครับจังหวะวางซ้าย เตะ ที่พัทยานี่สะเทือนไปถึงสุพรรณบุรีเลยครับ
ดังถึงหน้าบ้านหมวดปองเลยครับตอนนี้
โอ้โห
แข้งซ้ายทำงานโอ้ยขุนศึกเอาขึ้น
เออ ช้าไม่ได้ครับขุนศึกนี่โดนลงโทษด้วยแข้งซ้ายของแสงสุรีทันทีแสงสุรีโยกขยับเข้ามาพยายามจะวางแข้งขวา ขุนศึกวางแข้งขวาคืนอ่าแล้วครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดซ้ายแสงสุรีล็อกในกดมาขุนศึกพยายามจะเหน็บด้วยเข่าซ้าย
ก็ยังไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างทำต่างฝ่ายต่างเร่งออกอาวุธ
อืม ยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับแสงสุรี เกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดซ้ายเติมด้วยหมัดขวาแต่ขุนศึกนั้นยังไม่หลุดละไม่หลวมครับอ้าวเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
นี่แหละครับ
มาแล้วครับหมัดซ้าย
มาเป็นระยะครับแสงสุรีส่งสัญญาณเตือนคุณบอกว่างานนี้ไม่ใช่หมูหมูครับไม่มีงานง่ายแน่นอน
โอ้โหจังหวะโยกแล้วคืนหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับ กับช่องนาวยี่สิบหกนะครับ เกมการต่อสู้ระหว่างขุนศึกจิตเมืองนนท์กับแสงสุรีเอ็มไฟยิมนักชกจากสปปลาวผู้ขี่สูสีเหลือเกินครับนี่ครับจังหวะวาง แข้งซ้ายจังหวะวางแข้งขวานั้นเจอหมัดซ้ายสวนเลยครับ หมัดซ้ายของแสงสุรีนั้น จับเข้าไปบริเวณใบหน้าของขุนศึก แต่ยังกล่อมไม่ลงครับแต่จังหวะวางแข้งซ้ายของแกนี่ทำได้ดีครับแสงสุรี ชื่อแสงสุรีนี่ดังแน่นอนครับชื่อนี้แฟนมวยจำง่ายครับเอาละครับว่ากันต่อเลยครับ
เอาละครับแสงสุรีพยายามบวกมาซ้ายขวา โหนในจับตีเด้งตี ขุนศึกจับได้พยายามบวกพยายามสวนเหมือนกันโอ้โหจังหวะลูกนี้ห่มตีครับ
พยายามจะขวางหน้าแล้วครับใช้ลูกขวางหน้าให้เป็นประโยชน์ครับขุนศึก ขยับหลวมนี่เจอซ้ายเลยครับนี่ครับแสงสุรีก็เตะนี่เตะบริเวณสีข้างเลยครับเอาละครับขุนศึกพยายามจะเบียดเข้ามา พยายามจะท้าดวลชวนแรกเลยครับขวางแข้งเบียดมาแสงสุรีขวางทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหนี่แหละครับ จังหวะวางแข้งของทางด้านแสงสุรีนี่แข้งซ้ายแม่นๆครับมาแล้วครับ ขุนศึกตอนนี้จับในได้เด้งตี
โอ้โหดูครับหัวจิตหัวใจของขุนศึก ของดีจากเมืองสุพรรณเริ่มเร่งเกมแล้วครับเด้งด้วยเข่าซ้ายเด้งด้วยเข่าซ้ายกดมาเสียบด้วยเข่าขวาเด้งด้วยเข่าซ้ายโอ้ตีฝากเจ๊เอเลยครับ
โอ้นี่แหละครับจังหวะจับในเด้งตีของงานขุนศึกนี่ทำได้ชัดเจนครับ
โอ้โหตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเจ๊เอแล้วก็ จ่าปองนั้นชมอยู่หน้าจอทีวีครับ เป็นกำลังใจให้ขุนศึกแต่อย่าหยุดอย่าหมดอย่าช็อตให้เห็นนะครับแสงสุรีนี่แกมาเป็นชุดเลยครับโดยเฉพาะหมัดซ้าย
มาแล้วครับซ้ายทั้งแถบของทางด้านแสงสุรีตอนนี้ขุนศึกจับได้พยายามนวดไปเรื่อยพยายามเข็นไปเรื่อย
โอ้โหพยายามจะเล่นงานแสงสุรีด้วยเข่าแล้วครับแสงสุรีไม่สนครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายพยายามจะเกาะนายตี แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับวงใน
โอ้โห ก็ยังเป็นเกมที่บีบหัวใจแฟนมวยรอบสนามครับ
อืมวงในนั้นขุนศึกครับวงนอกนั้นแสงสุรีเอาละครับกดมาเด้งด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายเด้งด้วยเข่าซ้ายครับขุนศึก บรรเลงเพลงเข่าเลยครับ
แสงสุรีตอนนี้ต้องคอยตีกันเชียงครับปะทะไม่ได้ต้องเล่นวงนอกอามีลูกถีบมาช่วยคอยดูโอ้ยขุนศึกลูกนี้กระชากมาตีทำได้ดีครับแสงสุรีพยายามหวดแข้งซ้าย
อือหือขุนศึกขยับเข้ามาแสงสุรีพยายามจะเน้นที่หมัดซ้าย จังหวะเกี่ยว ยังคืนไม่ถนัดครับ ขุนศึกเบียดเข้ามาวางแข้งซ้าย เดินหน้าลุยเลยครับขุนศึก
ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นครับกล้าเปิดเกมมากขึ้นนะขุนศึกแสงสุรียังหาจังหวะรอบวกแข้งซ้ายอยู่
โอ้หัวจิตหัวใจของแกไม่ธรรมดาเลยครับขยับเข้ามาเล่นงานฐานล่างก่อนโยกเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับ แสงสุแสงสุรี
เอาละครับตรงนี้มีหมัดมาเสริมครับแสงสุรีขุนศึกว่ายังไงโอ้ยเริ่มจับทางไม่ได้เหมือนกันครับขุนศึกรับไปเยอะ
โอ้โหดูครับมีหมัดขวา ดึงนิดเดียวคืนด้วยหมัดขวาบริเวณใบหน้าเลยครับแสงสุรีทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหจากเป็นมวยซ้ายนี่กลายมาเป็นมวยขวาแล้วครับโอ้แล้วนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับจังหวะสปีดหมัดของแกอ้าว
โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องแฟนมวยโอ้
โอ้ยมันจริงๆครับเดือดจริงๆ
ย
MuayThaiFighter
ครับขุนศึกนั้นเข้าอาชีพ ในขณะที่แสงสุรีนั้นหมัดอาชีพครับช่วงปลายยกนี่ระดมหมัดใส่ขุนศึกจนหน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยูนเลยครับแม่จากที่เป็นมวยซ้ายดีๆครับแกเปลี่ยนมาเป็นมวยขวาแล้วก็เน้นที่หมัดขวาดูครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหแล้วเอาคืนด้วยเข่าเสียบเข้ามา หมดยกพอดีครับ โอ้โหมันจริงๆ
โอ้ต้องบอกว่าไม่ติดตามไม่ได้แล้วครับมวยคู่นี้ในยกสุดท้ายอีกสามนาที
อืมฮึ ทั้งคู่นั้นสอบผ่านเลยครับหัวใจนั้นเกินร้อยครับ มีคะแนนเต็มสิบนี่ต้องให้สิบสองเลยครับ
ให้ทดไว้ในใจแล้วครับคู่นี้
โอ้โหมันจริงๆครับเอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สามครับขุนศึกล็อกในพยายามจะใช้เกมของตัวเองแล้วขวางและตีขวางและเสียบ
วงในนี่แสงสุรีพยายามบิดออกมาครับไม่สู้พยายามไม่สู้เขาเอาแล้วครับตอนนี้มีหมัดมาเสริมขุนศึกอย่าเดินเพลินไม่ได้เด็ดขาดครับ
โอ้ยจังหวะหลวมก็มาเจอศอกซ้ายของแสงสุรีแสงสุรีล็อกในขุนศึกเหน็บด้วยเข่าซ้ายเหน็บด้วยเข่าซ้ายพยายามจะกดลงมากระชากมาตีตีตีโอ้โหมันจริงๆครับ
เอาละครับขุนศึกตอนนี้อยู่ห่างไม่ได้ครับอยู่ห่างโดนแข้งซ้ายต้องเบียดในประชิดติดในเท่านั้น
ดับเครื่องชนแล้วครับโอ้ยเจ๊สั่งลุยเลยครับ เจ๊เอโทรทางไกลมาบอกว่าต้องลุยครับยกที่สาม
เอาละโอ้ยโดนครับลูกนี้แม่หล่นเลยครับแสงสุรี
อือหือ แสงสุรี
โอ้โหลูกนี้โดนไปเยอะครับรับมาสะสมก็พยายามสู้สุดชีวิตครับ
โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ โอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดครับแต่ขุนศึกแกไม่มียอมอยู่แล้วครับ โอ้โหหัวใจพระกาฬจริงๆครับนักชกจากสุพรรณบุรีหลานของ หมวดปองสุพรรณครับนี่ครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาเป๋ปั๊บแล้ววางซ้ายเสียบด้วยเข่าเลยครับ เหงาแล้วครับนี่ครับจังหวะหลวมเจอศอกซ้ายของแสงสุรีแต่แกพอโดนปั๊บนี่แกโกรธทันทีเลยครับ แล้วพยายามจะลุยพยายามจะเอาคืนเสียบด้วยเข่าซ้ายเด้งด้วยเข่าซ้าย อ่าแล้วถีบซ้ายไว้ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเต็มเต็มหน้าเลยครับ อ่าเล่นงานเอาแสงสุรีนั้นร่วงลงไปกองกับพื้นเวที ต่อยกันมันจริงๆครับคู่นี้ดูครับจังหวะหมัดซ้าย เล่นงานเอาแสงสุรีนั้นร่วงเลยครับเอาแล้วก็ไปว่ากันต่อบนเวทีครับ
โอ้โหดุเดือดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนจะไปฟังคำตัดสินเราไปลุ้นเงินรางวัล The Fighter Prize
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เก้า รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
ความมันองศาความมันไปแต่ที่ เก้าสิบ องศารับเงินรางวัล fighter ทั้งคู่ We have a winner by way of technical knockout Red corner ขุนศึกจิต